สวัสดีครับสมาชิกนะครับพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็สำนักงานไก่ชนนะครับก็จะพาพี่ๆนะครับมาเจาะลึกไก่ลาวประจำวันกันนะครับผมก็วันนี้ก็มีสองคู่เหมือนเดิมนะครับผมก็เดี๋ยว เรามาเริ่มกันที่คู่ของสายเหนือพบกับโชคอำนวยรุ่งเรืองชัยนะครับผมทางสายเหนือนะครับเป็นไก่พม่าถอยโยกนะครับหัวสูงๆกดตีหน้างอนนะครับมีแข้งหน้าสวนบ้างนะครับมันเป็นไก่ของไอ้น้องชนเผ่ามงนะครับสังกัดสามเสี่ยวนะครับเป็นไก่ที่แม่นหูแม่นตาพิเศษนะครับสถิตินะครับสามไฟท์นะครับล่าสุดนะฮะเอาชนะที่สนามโนนแต้นะครับอันกันหน่อยเท่านั้นนะครับแล้วก็ไปชนะที่สนามป่าช้ามานะครับได้ในยกที่สามนะครับผมไฟท์นั้นเนี่ยตีคู่ต่อสู้เนี่ยมืดทั้งสองตาเลยนะฮะ และล่าสุดนะครับชนะที่สนามลาดควายมาชนะในยกที่สามนะครับเป็นไก่ไม่ค่อยเดินเข้าหานะครับแต่มันเป็นไก่ถอยเก็บอาชีพเลยนะครับตัวนี้นะฮะส่วนทางโชคอำนวยรุ่งเรืองชัยนะครับผมก็เป็นไก่พม่าตุ้มคางนะครับแล้วเลาะสายหัวล่างนะครับสบโอกาสแล้วก็ดึงหน้าคอตีนะครับเป็นไก่รุ่นน้องของตัวที่แอดสนธยาเนี่ยแบ่งไป สี่หมื่นห้าพัน นะครับตัวนี้เป็นตัวน้องนะครับทางโชคอำนวยบอกเก่งกว่าตัวพี่อีกนะครับตัวนี้นะฮะจากประวัติเนี่ยก็ไปตีที่บ่อนป่าบ้านนามาสองครั้งนะครับผมแล้วก็ไปตีมัดจำครั้งแรกที่สนามนาคูนมานะฮะชนะได้นะครับในยกเดียวเลยนะครับผมแล้วก็เป็นการชนะตัวเก่งของ ชนะพลการเกษตรมาด้วยนะครับข่าวว่าแอสสนธยาเนี่ยกำลังติดตามอยู่นะครับตัวนี้นะครับผมถ้าผ่านไฟนี้ไม่ได้อาจจะได้ย้ายค่ายตามรุ่นพี่แน่นอนนะครับผมก็ จากภาพรวมนะครับผมก็ต้องบอกว่าเก่งทั้งคู่นะครับคู่นี้นะครับแต่ถ้าต้องเลือกนะครับวันนี้ขอพาไปทางสายเหนือก่อนวันนี้นะครับขอพาไปสายเหนือก่อนเลยนะฮะวันนี้แผลหูแผลตาเนี่ยผมว่ามีให้เห็นแน่ๆนะครับบวกกับเป็นไก่เหลี่ยมด้วยน่าจะผ่านไปได้แน่นอนนะครับสมาชิก มาต่อที่คู่ที่สองนะครับเป็นคู่ของพี่ลมพรนะครับพบกับทางไม้ดำนะครับทางพี่ลมพรนะครับก็เป็นไก่พม่ายืนชนนะครับจิ้มตีหน้างอนนะครับมีเชิดออกหน่อยๆนะครับเวลาโดนคุมนะครับตีแผลวงแดงถอดปีกเป็นนะครับชอบตีไก่หัวล่างนะครับประวัติเอ่อเคยชนนะครับบ่อนป่าบ้านป่าบ้านอุดมผลนะครับบ่อนป่าบ้านโนนสะอาดมาแล้วก็ สนามหนองกลางดงมานะครับล่าสุดชนะมัดจำนะครับ ยี่สิบสอง เอ็ม ที่สนามลาดควายมานะครับตีไก่พม่าเนี่ยเอ่อตีไก่พม่าเชิญนะครับถึงตีไม่ถนัดเนี่ยก็ยังสามารถเก็บชัยไปได้นะครับในในไฟนั้นนะครับใครชอบสไตล์ตีหน้างอนตีหัวล่างเนี่ยต้องตัวนี้เลยนะครับผมส่วนทางไม้ดำนะครับผมก็เป็นไก่พม่าล่อลีลานะครับมีแข้งหน้านะครับมีละเลาะเลียงๆหัวไวนะครับไม่ให้จับนะครับมีกระโดดตามบ้างไม่ให้ตีถนัดนะครับผมตีแผลบริเวณใบหูลงมาถึงกระเดือกนะครับผมเป็นไก่จากบ้านห้อมนะครับเคยชนะบ่อนป่าบ้านห้อมมานะฮะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยสนามผ่านไก่หาดกัญชามานะครับผมปัจจุบันเนี่ยนำมาเลี้ยงที่บ้านนนบ่อแก้วนะครับผมเตะกับไก่ในค่ายได้จมสองยกนะครับเลยเลี้ยงออกชนที่สนามลาดควายนะครับแต่ก็ไม่ได้คู่นะครับไฟนั้นนะครับเลยติดมัดจำชนกับพี่ลมพรในวันนั้นเลยนะครับผม คู่นี้นะครับก็เป็นพม่าเจอพม่านะครับผมผมคิดว่าทางพิรมพรเนี่ยผิวดีกว่านะครับแถมเคยเป็นแชมป์ประจำถิ่นด้วยเนี่ยไม่ไปด้วยไม่ได้แล้วนะครับตัวนี้นะฮะแต่วันๆเหลี่ยมทางนู้นเหมือนกันนะครับถ้าหลอกตีได้บ่อยๆก็ตามนั้นนะครับสมาชิกก็ที่กล่าวมาทั้งหมดนะครับย้ำว่ามันเป็นเพียงบทวิเคราะห์แล้วก็แนวทางให้เท่านั้นนะครับคงชี้แพ้ชี้ชนะไม่ได้นะครับถ้ารู้ป่านนี้เอากระสอบมาหอบเอาแล้วนะครับก็ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสมาชิกขอบคุณครับ